คืนหนึ่ง สุนัขตัวหนึ่งเห่าไม่หยุดในวัดเก่า ไม่มีใครรู้ว่ามันเห็นอะไร แต่เมื่อหญิงชราตามเสียงนั้นเข้าไป เธอกลับพบพระรูปหนึ่งที่กำลังทำสิ่งที่ไม่ควรเห็น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสยอง ที่ไม่มีใครในหมู่บ้านได้หลับอีกเลย ค่ำคืนนี้เงียบงัน หมู่บ้านเล็กกลางหุบเขาอาบด้วยแสงจันทร์ซีดจาง ลมเย็นพัดกลิ่นดินชื้นหลังฝนซา เสียงเห่าของเจ้าตูบมะลิดังขึ้นจากวัดท้ายหมู่บ้าน หญิงชราผู้เป็นเจ้าของสะดุ้งตื่น เธอจุดตะเกียงเดินถือไฟตามเสียงเห่านั้นไป ทุกค่ำมะลิมักนอนเฝ้ากุฏิพระรูปหนึ่ง แต่คืนนี้มันเห่ารัวเห่าดังเหมือนเห็นสิ่งผิดปกติ แสงไฟจากตะเกียงส่องลอดกำแพงวัด เงาดำของพระรูปนั้นเคลื่อนไหวอยู่ข้างในศาลาเก่า มะลิขู่ฟ่อขนลุกทั่วตัว หญิงชราใจเต้นแรงย่องเข้าใกล้ กลิ่นคาวเลือดลอยแตะจมูก เสียงเหมือนผ้าขาดดังเบาๆ เธอแอบชะโงกมองผ่านช่องประตูไม้ผุ สิ่งที่เห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ใต้แสงเทียนริบหรี่ พระรูปนั้นกำลังขุดพื้นดินหลังศาลา มือของท่านสั่นเทา เหงื่อไหลอาบใบหน้าแม้ในยามค่ำ มะลิเริ่มเห่าเสียงต่ำ พระรูปนั้นหันขวับ แววตาท่านวาววับราวกับสัตว์ป่า ในมือของท่านถือผ้าเปื้อนเลือดผืนหนึ่ง หญิงชราอ้าปากค้าง ร่างแข็งทื่อไม่กล้าขยับ เสียงกระดูกแตกเบาๆดังมาจากหลุมที่ท่านขุด กลิ่นเหม็นเน่ากระจายทั่วอากาศ มะลิพุ่งเข้าไปเห่าดังกว่าเดิม พระรูปนั้นตวัดมือเหวี่ยงผ้าคลุมร่างบางสิ่งออกจากหลุม ร่างนั้นคือชายหนุ่มในชุดชาวบ้าน ใบหน้าซีดขาวดวงตาเปิดค้างเหมือนยังตกใจอยู่ในวินาทีสุดท้าย หญิงชรารู้สึกขาไร้แรง เธอถอยหลังช้าๆ หัวใจเต้นถี่ ลมหายใจติดขัดในลำคอ พระรูปนั้นเงยหน้าขึ้น แววตาท่านจับจ้องตรงมาที่เธอ ริมฝีปากขยับยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของมนุษย์ หญิงชราตัวสั่นเทา เสียงลมหายใจของเธอสั่นไหวในความมืด ตะเกียงในมือส่องแสงวูบวาบ แสงนั้นสะท้อนในดวงตาของพระรูปนั้น เย็นชา และว่างเปล่า มะลิคำรามต่ำ เสียงของมันก้องสะท้อนทั่ววัดร้าง พระรูปนั้นก้าวช้าๆเข้ามา เท้าท่านเหยียบลงบนดินเปียก เสียงกรอบแกรบดังขึ้นทีละก้าว โยมเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นหรือไม่ เสียงท่านราบเรียบแต่หนักแน่น หญิงชราถอยหลัง เธอกลืนก้อนแข็งในลำคอ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกถึงเสียงของมันในหู ลมแรงพัดดับแสงตะเกียง ความมืดกลืนทุกอย่างรอบตัว เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเธอและเสียงฝีเท้าของท่านที่ใกล้เข้ามา กลิ่นคาวเลือดแรงขึ้นเรื่อยๆ จนแทบหายใจไม่ออก มะลิพุ่งเข้าใส่พระรูปนั้น เสียงเห่าก้องระงม เสียงคนกับเสียงสุนัขปะทะกันกลางความมืด หญิงชราพยายามคว้าไฟฉายจากกระเป๋าผ้า มือเธอสั่นจนเกือบทำตก เมื่อแสงไฟส่องออกอีกครั้ง ภาพตรงหน้าทำให้เธอแทบล้มทั้งยืน ผ้าเหลืองหลุดลุ่ยตกอยู่บนพื้น ใต้ร่างพระรูปนั้น คือร่างของชายในชุดขาว หน้าเปรอะเลือดดวงตาเบิกโพลง หญิงชราถอยหลังสะดุดรากไม้ล้ม เธอกรีดร้องเสียงหลง เสียงสะท้อนดังไปทั่ววัดร้าง มะลิหมอบอยู่ข้างศพเห่ารัวไม่หยุด ขนของมันชี้ฟูร่างสั่นระริก พระรูปนั้นยืดตัวขึ้นช้าๆ แต่เมื่อแสงไฟจับต้องใบหน้า หญิงชราก็พบว่า ใต้ผ้าเหลืองนั้น ไม่ใช่พระ แต่เป็นชายชาวบ้านที่เคยหายตัวไปเมื่อเดือนก่อน ใบหน้าเขาซีดเหมือนศพ แต่ริมฝีปากกลับขยับ อย่าบอกใคร เสียงนั้นแหบต่ำดังก้องในหัวของหญิงชรา เธอพยายามลุกหนี แต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ลมหายใจเริ่มขาดห้วง ดวงตาเหลือบไปเห็นรูปปั้นพระพุทธที่ตั้งอยู่มุมศาลา แต่ในเงามืดนั้น รูปปั้นดูเหมือนกำลังยิ้ม แสงฟ้าแลบวาบ ส่องให้เห็นหลุมดินที่ถูกขุดไว้ครึ่งหนึ่ง ในหลุมนั้นมีผ้าเหลืองอีกหลายผืน บางผืนเปื้อนเลือด บางผืนขยับ ราวกับมีบางสิ่งอยู่ข้างใน หญิงชรากัดฟันลุกขึ้นวิ่งสุดแรง เสียงฝีเท้าไล่ตามมาติดๆ มะลิวิ่งตามเห่าเสียงดังลั่น สายฝนเริ่มโปรย ฟ้าแลบอีกครั้งเธอหันไปมอง เงาร่างในผ้าเหลืองยังคงวิ่งตาม แต่ร่างนั้นไม่มีเท้า ลอยเหนือพื้นดินเพียงเล็กน้อย เสียงสวดมนต์เบาๆดังไล่หลังมา ทว่าเนื้อหาของมันกลับไม่ใช่บทสวดที่เธอเคยได้ยินจากวัดนี้เลย ลมพัดแรงขึ้น ประตูวัดปิดสนิทราวกับมีแรงบางอย่างล็อกไว้ หญิงชรากับเจ้ามะลิยืนหอบหายใจตรงหน้า เธอพยายามผลักแต่ประตูไม่ขยับแม้แต่น้อย เสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากด้านหลัง หนีไปไหนหรือโยม เสียงนั้นค่อยๆดังขึ้น จนกลบเสียงฝนทั้งหมด มะลิเห่าดังลั่นครั้งสุดท้ายก่อนจะเงียบกริบ หญิงชราหันกลับไปช้าๆ แสงฟ้าแลบอีกครั้ง และสิ่งที่เธอเห็นทำให้โลกทั้งใบของเธอหยุดนิ่ง ร่างนั้นยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ใบหน้าซีดขาวของพระปลอมสะท้อนกับแสงฟ้าแลบ แววตาเขาแดงก่ำรอยยิ้มบิดเบี้ยว เลือดไหลจากมุมปากหยดลงบนผ้าเหลือง ทุกหยดกระทบพื้นดังติ๋งติ๋ง หญิงชราตัวแข็งทื่อ ลมหายใจขาดห้วง เธออยากกรีดร้องแต่เสียงไม่ออกจากลำคอ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา มือของชายในผ้าเหลืองยกขึ้นช้าๆ เขาเอานิ้วแตะริมฝีปากส่งสัญญาณให้เงียบ เงียบไว มันยังอยู่ที่นี่ เสียงของเขาเย็นเฉียบ สายตากวาดมองไปรอบศาลาเก่า หญิงชราสั่นจนฟันกระทบกัน ใคร อะไรอยู่ที่นี่ เสียงของเธอสั่นพร่า แต่ชายคนนั้นไม่ตอบ เขาเพียงหันไปมองทางหลังหลุมที่ขุดค้างไว้ แสงฟ้าแลบอีกครั้ง เผยให้เห็นเงาอีกเงาหนึ่งยืนอยู่ตรงหลังกองดิน เงานั้นสูงโปร่ง ศีรษะโล้นผ้าเหลืองห่มกาย แต่สีหน้ากลับมืดมน ริมฝีปากสยะยิ้มชาๆ และในมือ ถือบาตรที่มีของบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน หญิงชราถอยหลังชนกำแพงวัด มะลิเริ่มร้องครางเบาๆก่อนหมอบลง ขนของมันลุกชันทั่วตัว เงานั้นก้าวเข้ามาทีละก้าว เสียงเท้าไม่ดังแม้แต่น้อย แต่ทุกย่างก้าวกลับทำให้พื้นสั่นสะเทือน เมื่อเข้ามาใกล้ กลิ่นเหม็นเน่าก็แรงขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก ในบาตรนั้นมีเศษเนื้อและกระดูก บางชิ้นยังมีผ้าเหลืองติดอยู่ หญิงชราปิดปากกลั้นเสียงสะอื้น ดวงตาเบิกกว้างอย่างสยองขวัญ ชายในผ้าเหลืองปลอมพึมพำเสียงแผ่ว มันกลับมาอีกแล้ว มันไม่ยอมไป เขาทรุดตัวลงกับพื้น มือกุมหัวร่างสั่นรุนแรง เหมือนถูกบางสิ่งในอากาศบีบคั้น เงาพระนั้นหยุดอยู่ตรงหน้า ใบหน้าแห้งเหี่ยวเหมือนศพที่ถูกฝังมานาน แต่ดวงตายังเปิดกว้าง จ้องตรงไปที่หญิงชรา ริมฝีปากของมันขยับอย่างช้าๆ ของของข้า ขึ้นมา เสียงนั้นสะท้อนก้อง หญิงชราปิดหูแน่นแต่เสียงยังดังอยู่ในหัว ภาพตรงหน้าบิดเบี้ยว เธอเห็นรูปปั้นพระที่ศาลาเริ่มแตก เศษปูนร่วงหล่นลงมา ภายในนั้นมีโครงกระดูกซ่อนอยู่ สายฟ้าฟาดลงใกล้วัดจนพื้นสั่นสะเทือน ไฟลุกจากหลังคาศาลา กลิ่นควันผสมกลิ่นเลือดและเน่าของศพ มะลิวิ่งเข้าไปเห่าใส่เงานั้น แต่เงายื่นมือออกมาจับคอมันยกขึ้น ร่างสุนัขดิ้นพร่าน เสียงเห่าขาดหายไปในพริบตา หญิงชรากรีดร้องสุดเสียง พุ่งเข้าไปคว้าพระเครื่องจากคอ แล้วโยนใส่เงาดำนั้น ทันใดนั้นแสงจากพระเครื่องสว่างวาบ เสียงกรีดร้องของเงาพระดังลั่น เหมือนถูกแผดเผาด้วยแสงจากสวรรค์ ร่างนั้นสลายเป็นควันดำ กลิ่นไหม้แรงจนแสบจมูก ศาลาทั้งหลังสั่นสะเทือน ไฟลุกโหมแรงราวกับต้องการกลืนทุกสิ่งให้หายไป หญิงชราทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลรินทั้งความกลัวและสิ้นหวัง เธอมองไปรอบๆ มะลิหายไป ชายในผ้าเหลืองปลอมก็ไม่อยู่ตรงนั้นอีก เหลือเพียงหลุมขุดและผ้าเหลืองไม่เกรียม เธอพยายามคลานออกไปจากวัด แต่ก่อนจะถึงประตู เสียงสวดมนต์แผ่วเบาก็ดังขึ้นอีกครั้งจากหลังคาไฟไหม้ บทสวดนั้นไม่ใช่ภาษาที่เธอรู้จัก เสียงเหมือนคนหลายคนสวดพร้อมกัน แต่บางจังหวะก็กลายเป็นเสียงคราง และบางตอน เหมือนเสียงสุนัขเห่าแทรกอยู่ในนั้น หญิงชราหยุดนิ่ง เธอรู้สึกได้ถึงลมเย็นเฉียบพัดผ่านต้นคอ เหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลัง เธอหันกลับไปช้าๆ แสงไฟสะท้อนในดวงตาของบางสิ่งที่อยู่ในความมืด ดวงตาคู่นั้นลุกวาวในเงาควันไฟ แดงเหมือนถ่านร้อนในเตาเผา หญิงชรากลั้นหายใจ เสียงหัวใจเต้นชัดเจนจนได้ยินในหูตัวเอง ทุกกล้ามเนื้อในร่างแข็งตึง ลมหายใจของบางสิ่งอยู่ห่างจากเธอไม่กี่คืบ เธอค่อยๆถอยหลัง เท้าเหยียบเศษกระเบื้องแตก เสียงดังแกรบเบาๆ แต่อย่างนั้นก็ดังพอจะเรียกความสนใจจากมัน เงาดำขยับช้าๆ แสงไฟสาดจับให้เห็นร่างของสิ่งนั้นชัดขึ้น เป็นพระรูปหนึ่งในผ้าเหลืองขาดรุ่งริ่ง ร่างผอมแห้งผิวเหี่ยวย่นจนเห็นเส้นเอ็น แต่ในตากลับสว่างราวกับเปลวไฟ ริมฝีปากแห้งแตกของมันขยับ โยมอย่าไป เสียงนั้นสั่นเหมือนมาจากใต้ดิน เธอสั่นศีรษะทั้งน้ำตา ข้าไม่ได้ทำอะไร ปล่อยข้าไปเถิด แต่สิ่งนั้นไม่หยุด มันก้าวช้าๆเข้ามา จนกลิ่นเน่าของมันปะทะหน้าเต็มๆ หญิงชราแทบอาเจียน เธอถอยจนชนกำแพงหินเย็นเฉียบ มือเหี่ยวย่นของมันเอื้อมมา นิ้วแต่ละข้อนูนเหมือนกระดูกแห้ง มันลูบแก้มเธอเบาๆ ความเย็นซ่านผ่านผิวจนชา ข้าเคยเป็นพระแท้ ก่อนพวกเขาฝังข้าไว้ใต้ศาลานั่น หญิงชราตาเบิกกว้าง ฟัง ใครฟัง คำถามหลุดออกมาจากริมฝีปากที่สั่นเทา แต่อีกฝ่ายเพียงหัวเราะในลำคอ เสียงหัวเราะนั้นแหบพร่าเหมือนเสียงไม้แห้งเสียดสีกัน พระรูปที่โยมเคารพ พวกนั้นนั่นแหละ พวกเขาทำพิธีบางอย่าง ใช้เลือดใช้เนื้อคน เพื่อแลกศรัทธา หญิงชรารู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ เธอมองย้อนกลับไปยังศาลาที่กำลังไหม้ ไฟส่องให้เห็นโครงกระดูกเรียงรายอยู่ในพื้น แต่ละร่างมีผ้าเหลืองพันรอบคอ แล้วโยมก็เห็นหมดแล้ว เสียงกระซิบใกล้หู เย็นเหมือนน้ำแข็ง เมื่อเห็นแล้ว ก็ออกไปไม่ได้อีก หญิงชราเริ่มร้องไห้ เธอพยายามพนมมือสวดมนต์ แต่ปากสั่นจนออกเสียงไม่ชัด บทสวดที่เธอเอ่ยกลับแปรเปลี่ยนเป็นเสียงอื่น ราวกับมีบางสิ่งบังคับลิ้นเธอให้พูดคำแปลกประหลาด ไฟลุกแรงขึ้นอีก แต่ลมกลับเย็นลงจนควันกลายเป็นน้ำแข็ง เงาอีกหลายเงาปรากฏขึ้นรอบวัด พระในผ้าเหลืองเน่าๆยืนเรียงราย ตาแต่ละคู่จับจ้องมาที่หญิงชรา เสียงสวดแผ่วดังขึ้นพร้อมกัน ไม่ใช่เสียงมนุษย์ เป็นเสียงของความตาย เธอกรีดร้องสุดเสียง พยายามปีนกำแพงวัดที่ปิดอยู่ เล็บข่วนจนแตกเลือดซึม แต่เงาในผ้าเหลืองพุ่งเข้ามา มือมากมายคว้าแขนคว้าขา ลากเธอกลับเข้าศาลาที่กำลังถล่ม ไฟลุกทั่วพื้น แต่ความหนาวเย็นกลับกัดกินร่างของเธอ เสียงหัวเราะของวิญญาณพระดังประสานกับเสียงไฟไหม้ มะลิที่เธอรักที่สุดกลับไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว มีเพียงเสียงเห่าเบาๆลอยมาไกลๆเหมือนจากอีกโลกหนึ่ง หญิงชราสิ้นเรี่ยวแรง สายตาพร่ามัวจากควันและน้ำตา เธอมองเห็นเงาของพระรูปนั้นยืนอยู่ตรงกลางศาลา ในมือถือบาตร และในบาตรนั้น เธอเห็นใบหน้าของตัวเองกำลังจ้องกลับมา เธอร้องลั่นด้วยความสยอง แสงไฟลุกพรึบขึ้นสว่างจ้า จากนั้นทุกอย่างก็มืดสนิท เงียบ ไม่มีเสียงร้องไม่มีเสียงสวด เพียงแค่สายลมพัดผ่านเศษขี้เถ้าเบาๆ และเสียงสุนัขเห่าหอนในความมืด ดังก้องจากท้ายวัด ราวกับมันยังคงเฝ้าอะไรบางอย่างที่ไม่ควรถูกปลุกขึ้นมาอีกเลย เสียงเห่าของมะลิดังแว่วจากความมืด ก้องสะท้อนระหว่างต้นโพเก่า ลมพัดแรงจนเถาวัลย์แกว่งไหว ใบไม้เสียดสีกันเป็นเสียงครืดคราดเหมือนเสียงกระซิบของคนตาย ควันไฟจางหายไปเหลือเพียงเถ้าดำปกคลุมทั่ววัด ท้องฟ้าสีเทาหม่นละอองฝนเริ่มโปรยอีกครั้ง กลิ่นไหม้ผสมกลิ่นเน่าโชยเข้าจมูก ตรงหลุมหลังศาลามีรอยขุดใหม่ รอยเท้าเล็กๆของหญิงชรายังอยู่ชัดบนดินชื้น แต่ร่างของเธอหายไป มะลิเดินวนรอบหลุมนั้นเห่าช้าๆ หางตกต่ำขนลุกตั้ง มันขุดดินออกทีละน้อยด้วยเท้าเล็กๆ จนบางสิ่งสีเหลืองอ่อนโผล่พ้นขึ้นมา เป็นผ้าเหลือง ไม่เกินกว่าจะอยู่ในหลุมเก่าเช่นนี้ มะลิขุดต่อดินกระเด็นไปทั่ว และแล้วบางอย่างในหลุมก็ขยับ เสียงครางเบาๆดังขึ้นจากใต้พื้น มะลิหยุดนิ่งขนชี้ทั่วหลัง จากนั้นหลุมก็สั่นเหมือนมีมือมากมายกำลังพยายามดันขึ้นมา พื้นดินแตกร้าว กลิ่นคาวเลือดลอยแรงขึ้น จนฟ้าสีเทากลายเป็นดำสนิท แสงฟ้าแลบอีกครั้งเผยให้เห็นบางสิ่งคลานออกมาจากหลุม เป็นพระรูปนั้น หรือบางสิ่งที่เคยเป็นพระ ใบหน้าไม่ครึ่งหนึ่งดวงตาสีขาวขุ่น ริมฝีปากฉีกกว้างจนถึงแก้ม เสียงลมหายใจดังเหมือนลมลอดโพรงไม้ มันหันมามองมะลิ ยิ้ม โยม นำทางให้ข้าได้หรือไม่ มะลิถอยหลังเห่าเสียงต่ำ แต่ในวินาทีนั้นเองเสียงอีกเสียงดังขึ้นจากในวัด เสียงของหญิงชรา อย่าเชื่อมัน เสียงนั้นแผ่วเบาเหมือนลอยมากับสายลม มะลิหันไปมองรอบตัว ทว่ามีเพียงเงาไหวบนกำแพง เงาของหญิงคนหนึ่งในชุดขาว ยืนพนมมืออยู่หน้าศาลาที่ไหม้ เธอยิ้มอ่อนดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า ริมฝีปากขยับช้าๆ แต่ไม่มีเสียงออกมา มะลิเห่ากลับทว่าเสียงของมันกลับสะท้อนกลับมาเป็นเสียงคนร้อง เงาพระในหลุมเริ่มเดิน มันลากผ้าเหลืองที่ไหม้ครึ่งหนึ่งตามพื้น ทุกย่างก้าวทิ้งรอยเท้าดำไม่ไว้บนดิน คนที่ฝังข้ายังอยู่ในหมู่บ้านนั้น คืนนี้ข้าจะกลับไปหาพวกมัน ลมแรงพัดไฟที่มอดแล้วให้ลุกขึ้นอีกครั้ง เงาควันล้อมร่างของมันไว้ ดวงตาในควันนับสิบลอยขึ้นพร้อมเสียงสวดประหลาด มะลิหอนเสียงยาวก้องกังวานไปทั่วหุบเขา เช้าวันรุ่งขึ้น หมู่บ้านเงียบสนิท ไม่มีเสียงไก่ขันไม่มีควันจากเตา ประตูบ้านทุกหลังเปิดค้างไว้ พื้นเต็มไปด้วยรอยเท้าเปื้อนโคลน และรอยเลือดเป็นทางยาวจากถนนเข้าสู่วัด เด็กคนหนึ่งเดินผ่าน มือถือข้าวต้มมัดตั้งใจจะนำไปถวายพระ แต่เมื่อเดินถึงประตูวัด เขากลับหยุดนิ่ง ตรงหน้าศาลาที่ไหม้ มีพระรูปหนึ่งนั่งสมาธิอยู่ ผิวซีดเหมือนศพ แต่ในมือของท่านมีบาตรและในบาตรนั้นมีเศษผมสีขาวของหญิงชรา เด็กชายมองอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่พระรูปนั้นจะเงยหน้าขึ้น แววตาท่านวาวแสงสีแดงวาบ มุมปากยกขึ้นช้าๆ มาทำบุญหรือโยม เสียงนั้นนุ่มนวลแต่เย็นเฉียบจนเลือดในกายเด็กแข็งตัว เขาถอยหลังช้าๆ เท้าเหยียบกระดูกที่แตกอยู่บนพื้น เสียงกรอบแกรบทำให้พระรูปนั้นหันขวับ รอยยิ้มค้างอยู่บนใบหน้า มือยกบาตรขึ้นแนบอก ในบาตรมีหัวของมะลิ ดวงตายังลืมอยู่ และดูเหมือนมันยังคงมองตรงไปที่เด็กชาย เสียงสวดมนต์เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง จากทุกมุมของวัด เสียงเหมือนพระหลายรูปสวดพร้อมกัน แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เด็กชายวิ่งหนีสุดชีวิต เสียงฝีเท้าของพระรูปนั้นดังไล่หลังมา กลับมาทำบุญก่อนสิโยม เสียงนั้นดังก้องอยู่ในหัวเขา ไม่ว่าปีไหน ฤดูใด ทุกค่ำคืนฝนตก เสียงสวดมนต์นั้นยังคงลอยออกมาจากวัดเก่า พร้อมเสียงเห่าของเจ้ามะลิ ที่ไม่มีใครได้เห็นอีกเลย หลายปีผ่านไป หมู่บ้านเล็กในหุบเขานั้นกลายเป็นที่ร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หลังตะวันตกดิน ชาวบ้านจากหมู่บ้านใกล้เคียงพูดกันเบาๆว่า ในคืนที่ฝนตก จะมีเสียงระฆังดังขึ้นจากวัดเก่า ทั้งที่ไม่มีพระอยู่มานาน แสงไฟลึกลับมักส่องออกจากศาลาที่ไหม้ บางคืนมีคนเห็นเงาพระรูปหนึ่งเดินช้าๆ ถือบาตรในมือ มีสุนัขตัวหนึ่งเดินตามหลัง เห่าช้าๆเหมือนกำลังสวดมนต์ ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ แม้แต่คนตัดไม้ก็หลีกเลี่ยงเส้นทางนั้น เพราะคนที่เคยลองเดินเข้าไปในวัด ไม่เคยกลับออกมาเลยสักคน คืนหนึ่ง นักข่าวหนุ่มชื่อกิตติมาจากกรุงเทพ เขาได้ยินเรื่องราวลึกลับนี้จากคนขับรถโดยสาร และตั้งใจจะมาถ่ายสารคดีวัดผีเพื่อพิสูจน์ความจริง เขามาถึงหมู่บ้านในยามเย็น ฝนตั้งเค้าหนัก คนเฒ่าคนแก่ในร้านกาแฟเตือนเขา อย่าไปนะลูกวัดนั้นไม่มีคนอยู่หรอก มีแต่เสียง แต่กิตติหัวเราะเขาไม่เชื่อเรื่องผี ผมมาถ่ายแค่คืนเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับครับ เมื่อฟ้ามืด เขาแบกกล้องเดินตามถนนลูกรังไปยังวัด ทุกก้าวมีแต่เสียงรองเท้าเหยียบโคลน ไฟฉายในมือส่องไปข้างหน้าเห็นประตูไม้เก่าๆ ที่มีรอยไหม้และคราบเลือดซีดจาง ทันทีที่เขาเปิดประตูเข้าไป ลมเย็นจัดพัดสวนออกมา กลิ่นเหม็นเน่าปะทะจมูกจนเขาต้องหันหน้าหนี กล้องในมือสั่น แต่เขายังถ่ายต่อด้วยหัวใจเต้นแรง ถ้ามีผีจริง ขอให้ผมเห็นนะครับ เขาพูดกับกล้องพร้อมหัวเราะเบาๆ แต่เสียงหัวเราะนั้นสะท้อนกลับมาจากทุกทิศทาง เหมือนมีใครหัวเราะตอบกลับจากในความมืด ไฟฉายส่องไปเห็นเศษศาลาเก่าที่ไม่ครึ่งหนึ่ง พื้นดินมีรอยเท้าเปื้อนโคลน และตรงกลาง มีหลุมกลมๆที่เหมือนถูกขุดใหม่ เขาเดินเข้าไปใกล้ แต่พอแสงไฟฉายตกลงในหลุม หัวใจเขาแทบหยุดเต้น มีผ้าเหลืองขาดขาดปนอยู่กับเศษกระดูก และบนกองดินนั้นมีบาตรวางอยู่ ภายในเต็มไปด้วยของเหลวสีคล้ำ คล้ายเลือดที่แห้งเกาะเป็นคราบ จู่ๆเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากข้างหลัง โยม มาทำบุญหรือเปล่า เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจนในความมืด กิตติหันกลับทันที แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงเงาของคน สะท้อนอยู่บนผนังศาลาไม่ เป็นเงาพระในผ้าเหลืองที่กำลังพนมมือ เขาส่องไฟฉายไป เงานั้นยังอยู่แต่ไม่มีต้นเงา ลมหายใจของเขาหนักขึ้น เขาเริ่มถ่ายต่อทั้งที่มือสั่นจนกล้องเกือบหล่น จู่ๆเสียงสุนัขเห่าดังขึ้นจากมุมวัด เสียงนั้นต่ำลึกและสั่นเหมือนมาจากใต้พื้น กิติเขยิบเข้าไปช้าๆ จนเห็นดวงตาคู่หนึ่งสะท้อนแสงไฟจากหลังกองดิน สุนัขตัวหนึ่งนั่งอยู่ตรงนั้น ขนเปียกแนบตัวดวงตาแดงสว่าง มันไม่เห่าอีกแต่ส่งเสียงครางต่ำ ราวกับกำลังเตือนอะไรบางอย่าง เขายกกล้องขึ้นถ่าย แต่จู่ๆภาพในจอกลับสั่น ในเฟรมปรากฏร่างพระรูปหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังสุนัข ยกมือขึ้นช้าๆราวกับกำลังสวด สาธุเสียงนั้นดังขึ้นในหัวเขา แต่เขาไม่ได้ยินจากหู เป็นเสียงที่ดังจากข้างใน ดังจนเจ็บขมับ กิตติเหวี่ยงกล้องลงพื้น รีบวิ่งไปที่ประตูวัด แต่เมื่อมาถึง ประตูถูกปิดสนิท ทั้งที่เขาไม่ได้แตะต้องมันเลย เสียงสวดมนต์ดังขึ้นรอบตัว เป็นเสียงของพระหลายสิบรูป แต่ทุกเสียงสวดผิดเพี้ยน ประโยคซ้ำไปมาฟังไม่ออกว่าภาษาใด และระหว่างเสียงสวดนั้น มีเสียงสุนัขเห่าแทรกเข้ามาเป็นจังหวะ กิตติเอามือปิดหู แต่เสียงนั้นกลับยิ่งดังขึ้น ภาพในหัวเขาปรากฏหญิงชราในชุดขาว ยืนอยู่กลางศาลาไม่ เธอหันหน้ามามอง ดวงตาไม่มีใน ริมฝีปากยิ้มและเอ่ยเบาๆ นี่ ไม่ทันแล้ว เขากรีดร้อง ไฟฉายในมือดับวูบ และทุกอย่างมืดสนิท รุ่งเช้า ตำรวจจากอำเภอใกล้เคียงมาตรวจสอบ พวกเขาพบร่องรอยเท้าคนเข้าไปในวัดเมื่อคืน แต่ไม่มีใครกลับออกมา กล้องวิดีโอถูกพบอยู่ข้างหลุมหลังศาลา ในกล้อง บันทึกภาพสุดท้ายเป็นพระรูปหนึ่งนั่งสมาธิ มะลินั่งอยู่ข้างๆ และเสียงของกิติเอ่ยขึ้นเบาๆว่า ผมมาทำบุญครับ ก่อนที่ภาพจะสั่นและดับไปอย่างถาวร ตั้งแต่นั้นมา ในคืนฝนตก คนที่ขับรถผ่านเส้นทางนั้น มักเห็นเงาพระในผ้าเหลืองเดินช้าๆริมทาง มีสุนัขตัวหนึ่งเห่าตาม และบางครั้ง ได้ยินเสียงผู้ชายพูดแผ่วๆว่า คืนนี้ ผมจะอยู่ที่นี่ แค่คืนเดียว หลายเดือนผ่านไป หน่วยกู้ภัยจากจังหวัดใกล้เคียงได้เข้าไปสำรวจวัดเก่าที่รกร้างอีกครั้ง เพราะมีคนแจ้งว่าเห็นแสงไฟลึกลับ และได้ยินเสียงคนเรียกชื่อจากในวัดยามค่ำคืน เมื่อพวกเขาก้าวผ่านประตูไม้เก่า บรรยากาศเย็นวาบราวกับอากาศถูกแช่แข็ง กลิ่นชื้นและคาวเลือดเจือปนกันอยู่ในลมหายใจ แสงไฟจากไฟฉายส่องสะท้อนเถ้าถ่านและเศษผ้าเหลืองที่ปลิวอยู่ตามพื้น หัวหน้าหน่วยหยุดตรงหน้าศาลาที่ไหม้ พื้นมีหลุมกลมเก่าที่ถูกปิดไว้ด้วยหินใหญ่ เขาก้มลงอ่านแผ่นป้ายไม้ที่ฝังไว้ใกล้กัน บนแผ่นป้ายนั้นมีอักษรสลักไว้เพียงไม่กี่คำ อย่าปลุกสิ่งที่หลับแล้ว เสียงลมพัดแรงจนต้นโพไหว เสียงกระดิ่งลั่นแผ่วเหมือนมีมือใครสะกิดเบาๆ หนึ่งในเจ้าหน้าที่เหลียวมองไปทางวิหาร และชะงะ ใต้ร่มเงาไฟฉาย เงาพระรูปหนึ่งนั่งนิ่งอยู่บนแท่นหิน ดวงตาปิดเหมือนกำลังภาวนา มะลิสุนัขตัวเก่า นอนหมอบอยู่ข้างเท้า ทั้งคู่ดูสงบราวกับภาพในอดีต เจ้าหน้าที่พนมมือไหว้ พูดแผ่วเบาหลวงพ่อ ขออนุญาตสำรวจครับ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงสายลมเย็นๆพัดผ่านใบหน้า และเสียงสวดมนต์เบาๆลอยมาตามอากาศ เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปใกล้ เงาพระกับสุนัขก็เริ่มจางลง ราวกับถูกละลายไปในอากาศ เหลือไว้เพียงกลิ่นดอกไม้ธูปจางๆและความเงียบ หัวหน้าหน่วยถอนหายใจ หันกลับไปมองวัดที่ถูกกลืนด้วยหมอก แล้วพูดเบาๆกับเพื่อนร่วมทีม บางอย่าง ไม่ต้องพิสูจน์ก็รู้ว่ามีจริง เขาจุดธูปหนึ่งดอก ปักลงบนหลุมเก่า พร้อมพึมพำคำขอขมา ก่อนเดินออกจากวัดอย่างเงียบงัน เมื่อพวกเขาก้าวพ้นประตู เสียงฝนเริ่มตกเบาๆ แสงฟ้าแลบส่องให้เห็นเงาพระรูปหนึ่งยืนอยู่ที่ลานกลางวัด ในมือท่านถือบาตร และมีสุนัขตัวหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆ รอยยิ้มของท่านอ่อนโยน ไม่หลอนไม่น่ากลัวอีกต่อไป เพียงแค่สงบ และเงียบงัน เสียงสวดมนต์บทสุดท้ายดังขึ้น อบอวลอยู่ในอากาศราวกับลมอธิษฐาน แล้วทุกอย่างก็ค่อยๆจางหายไป เหลือไว้เพียงเสียงฝนตก และกลิ่นดินชื้นที่แผ่วเบาในยามรุ่งอรุณ ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครเห็นเงาพระหรือได้ยินเสียงสุนัขเห่าในวัดเก่านั้นอีกเลย มีเพียงผู้เฒ่าบางคนยังกล่าวว่า ทุกครั้งที่ฝนตกในยามค่ำจะมีกลิ่นธูปลอยออกมาจากวัด เหมือนใครบางคน ยังคงทำบุญอยู่ในความสงบ